ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับ CL สามร้อย Honda นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับ CL สามร้อย นะครับ ก็เครื่อง ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ ซี บี อาร์ สามร้อย สูบเดียวนะครับ ก็เรามาดูราคาตัวรถนะครับ เงินสดนะครับ ผมพามาดูนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หจก.ทรงเกษตรยนต์นะครับ นครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สอง สี่ นะครับ สามารถโทรมาสอบถามเลยได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่สามสีนะครับ ในตัวนี้นะครับ จะมีส้มดำ เขียวดำ แล้วก็ขาวดำนะครับ ราคาตัวรถเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมภาษีพรบนะครับ จะดาวก็ได้นะครับ มีดาวนะครับ ก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะดาวในเรทไหนนะครับ แล้วแต่ดอกเบี้ยนะครับ ถ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยก็จะที่อยู่ที่นะครับ นี่นะครับ หกจุดห้า นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ยี่สิบ ก็ สี่จุดห้าห้า นะครับ ยี่สิบห้า ก็ สี่จุดห้าห้า สามสิบ ก็อยู่ที่ สี่จุดห้าห้า นะครับ จะดาว สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ดอกเบี้ย สี่จุดห้าห้า แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ได้ เราจะ อ่า ผ่อนกี่เดือนนะครับ ก็จะมี ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ สูงสุดแล้วนะครับ สูงสุดคือ หกสิบ นะครับ หกสิบ งวดนะครับ ก็เรามาดูนะครับ ในโฉมของตัวนี้นะครับ ก็ยางนะครับ เรามาดูยางนะครับ ยางก็จะอยู่ที่ ยางหน้าอยู่ที่ สิบทับแปดสิบนะครับ ขอบ สิบเก้า นะครับ ยางหน้านะครับ หน้าขอบ สิบเก้า นะครับ ร้อย ร้อยสิบทับแปดสิบนะครับ ขอบ สิบเก้า นะครับ ก็เครื่องก็โฉมของ ซี บี อาร์ สามร้อย เลยนะครับ ที่ผมไม่ชอบตรงที่ว่าทำมา สามร้อย แล้วทำมาสูบเดียวนี่นะครับ น่าจะทำมาสักสองสูบนะ อันนี้ข้อเสนอแนะของผมนะครับ ส่วนยางหลังนะครับ ล้อหลังนะครับ ร้อยห้าสิบ <coughs> ทับเจ็ดสิบนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ ร้อยห้าสิบ นะครับ ร้อยห้าสิบ ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ หน้า สิบเก้า หลัง สิบเจ็ด นะครับ โซ่สเตอร์ก็ สองห้าศูนย์ เออ โซ่สเตอร์ก็ ห้าสองศูนย์ นะครับ สองห้าศูนย์ ไม่ใช่นะ ห้าสองศูนย์ นะครับ ห้าสองศูนย์ นะครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็ดิส ดิสหน้านะครับ ดิส ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลังนะครับ เอ บี เอส หน้าหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทรงก็คล้ายๆแบบ เหมือน Legend เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆ Legend นะครับ จี พี เอ็กซ์ อะนะครับ ก็จะเหมือน จี พี เอ็กซ์ Legend นะครับ เหมือน แต่ว่านี้เป็น Honda CL สามร้อย นะครับ ก็จะมีสีขาว ขาวดำนะครับ เขียวดำ ส้มดำนะครับ อืม นี่นะครับ ถ้าใครชอบรถสไตล์นี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ Honda ทุกสาขานะครับ แต่ที่สงเกษตรยนต์ตอนนี้มีเหลือแต่สีขาวสีเดียวนะครับ สีเขียวกับสีส้ม หมดนะครับ หรือจะมาสอบถามหรือ อจองหรือสั่งไว้ก็ได้นะครับ มาจองรถนะครับ จองรถแล้วแต่ว่าเราชอบสีไหนนะครับ ก็ดูนะครับ ก็จะอยู่ <coughs> ราคาเงินผ่อนก็ราคาเท่ากันนะครับ อ่า ก็จะมีแล้วแต่ค่าส่วนต่างนะครับ ก็มีส่วนต่างอยู่ตรงที่ว่า ประกันพรบประกันรถหายนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสดก็คือบวกเข้าไปเลยนะครับ สดก็ห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันนะครับ ก็ถ้าเกิด ว่าถ้าเราซื้อสดก็บวกพรบภาษีพรบนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้าแสน อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หกพันเก้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเบอร์ถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับ จะดาวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะอยู่ที่อัตราดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอา กี่เดือน กี่งวด นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็จะอยู่ ที่อัตราดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กี่งวดกี่งวดก็บวก อ่าดอกเบี้ยไปนะครับ ก็ราคานะครับเท่ากันเลยนะครับนี่นะครับ ราคาเงินเงินสดเงิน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 ผ่อนนะ เห็นไหมครับ เงินผ่อนก็เท่ากันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะวางดาวเท่าไหร่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถ้าส่วนคนที่ มีเครดิตดีๆนะครับ ก็ดูนะครับก็ ถ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีสลิปเงินเดือนนะครับ เครดิตคนค้ำนะครับ แต่ถ้าเกิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนก็ต้องเช็คดูเครดิตของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่หจก.สงเกษตรยนต์นครราชสีมานะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สอง สี่ นะครับ เรามาดูนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นอ่า แอล อี ดี เลยนะครับ แอล อี ดี นะครับ ส่วนเรือนไมล์ก็ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วย ระบบน้ำนะครับ หม้อน้ำนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ซี เอ็ม ยกกำลังสามนะครับ นี่นะครับ สามร้อยซีซีนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เบรกก็จะเป็นของตัวของนิชชินเลยนะครับ นี่นะครับ ของนิชชินเลยนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นของนิชชินเลยนะครับ อ่า ตัวโช้คนะครับ ก็เป็นโช้ค ตัวนี้จะไม่ใช่ upside down ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ upside down นะครับ จะเป็นโช้ค แบบ อ่า ก็จะเป็น แบบ ซี บี ซี บี สามร้อย เลยนะครับ คล้ายๆ ซี บี สามร้อย C แต่ ซี อาร์ เอฟ จะเป็น โช้คหัวกลับนะครับ ถ้าเป็น ซี อาร์ เอฟ นะ อืม จะเหมือน ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ สามร้อย เลยนะครับ โช้คนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่หจก.สมเกษตรยนต์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สี่ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สอง สี่ นะครับ อ่า ก็สามารถโทรมา สอบถามได้เลยนะครับ สอบถามราคานะครับ หรือจะ โทรมาจองก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวมาดูไฟท้ายก่อน ไฟเลี้ยวรู้สึกว่าจะเป็น แอล อี ดี หมดเลยหรือเปล่านะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ สองร้อยแปดสิบหก ซีซี นะครับ อันนี้ราคาตาม Honda เลยนะครับนี่ ราคาขายปลีกแนะนำ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ หรือจะโทรไปสอบถามที่ Honda ใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือถ้าใครอยู่ที่นครราชสีมาก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับหจก.สงเกษตรยนต์นะครับ หน้าเทคโนราชภัฏนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ